สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินมาทำอะไรมืดๆ อย่างมืดๆ เนี่ย นี่จ้ะ มีคนเขาบอกมาว่าโชคเก้าชั้นนะ ถ้าอยากให้ติดนะ ถ้าอยากให้ติดนี่จ้ะ นี่เขาบอกว่าลูดขึ้น ลูดขึ้น แล้วก็ลูดลง ลูดลง แล้วก็ลูดขึ้นจ้ะ บอกช่วงเนี้ยมืดๆ เนี่ย เกสรมันจะบาน แต่ยายพินว่าปลายเกสรมันน่าจะอยู่ตรงเนี้ย เขาบอกพยายามทำอย่างเงี้ย ลูดขึ้นแล้วก็ลูดลง ลูดลงแล้วก็ลูดขึ้นจ้ะ นี่นะจ๊ะ เกสรมันบานแล้ว ตอนนี้ยังไม่บาน นี่เกสรมันฟุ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  แต่ยายพินว่าสู้เอาถุงพลาสติกมาสวมแล้วก็ดิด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 มันจะดีกว่ามั้ง เนาะ เพื่อนๆอาจจะตกใจนะยายพินทำไมมาหากินกลางคืน นี่จ้ะ กลัวงูไหมกลัวสิ งูเยอะ ช่วงนี้งูเยอะจ้ะ ช่วงหน้านี้งูจะชุกชุมจ้ะ เห็นไหม พามาชมช้างตอนกลางคืน เพื่อนๆยายพินโอ้ยเขียด เขียดตะปาด เดี๋ยวจะเลิกจะเลิกจะเลอะหยดไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วเขียดตะปาด เห็นแวบๆเมื่อกี้เนี่ย แล้วมาหาดอกบอนด้วยกลางคืนมาหาดมกลิ่นหอมๆ ดอกบอนมันจะบานจ้ะ แต่ว่าวันนี้มาไอ้นี่ก่อน ผสมเกสรไอ้นี่เสร็จละไป ค่ะเข้าบ้านแล้วเนาะ เข้าบ้านกันไป เดี๋ยวไปผสมอีกมีหลายดอกจ้ะโชคเก้าชั้นยายพินมีหลายดอกสวยๆทั้งนั้นแหละเดี๋ยวดูเนี่ย แต่ว่าข้อเสียของโชคเก้าชั้นนะตอนที่เราเลี้ยงยังไม่เป็นนะเนาะมันไอเนี่ยจ้ะถ้าเป็นใบชมพูเนี่ยมันจะผุหมดเลยเนี่ย แต่แรกยายพินไม่ซื้อมาตอนที่เขาไม่มีราคาใช่ไหมยายพินก็จมป่าทิ้งไว้อย่างเงี้ย นี่อีกต้นหนึ่งปะพาไปดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ที่เก็บเม็ดขายไปเนี่ยต้นนี้เกสรบานปะ นี่ไงเกสรฟึเลยเห็นไหมเนี่ย ฟุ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 เลยเนี่ยแดงปั๊ดเลย อันนี้เม็ดติดแล้วเนี่ยนะ แฟนคลับแฟนจ๋ารอกันหน่อยนะจ๊ะที่รอเม็ดโชคเก้าชั้นยายพินนี่ดูเนี่ย มาเดี๋ยวยายพินรูดก่อนเนาะ ดอกบานโอ้ย อันนี้เขารูดไว้แล้วอันนี้เขารูดไว้แล้วดอกบานนานแล้วเฮ้ยดีดแรงเดี๋ยวร่วงแตกอีก เห็นไหม ไปไปไป อีนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเนี่ย นี่ยายพินก็เริ่มเลาะหาบอนดอกบานแล้วเนี่ย ดูโชคเห็นไหม สวยจริงไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋ามันสวยอย่างนี้นี่เล่ากลางคืนถึงว่าถึงมีราคา เนี่ยเห็นไหม แจ่มโปดแจ่มโปดเลย มีคนถามยายพินจังเลยผสมบอนตอนไหนมันติดเอ้ยมันติดทุกตอนแหละ นี่ดอกมันยังไม่บาน ต้องดอกขนาดนี้เนี่ยผสมกลางคืนเนี่ยปะเดี๋ยวยายพินก็จะผสมแล้ววันนี้จะนอนแต่หัวค่ำเพราะวัน เหมือนจะอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่สบายจ้ะ ไม่มีตรงไหนแล้วนะดอกบอน มืดดีมืดดียายพินก็เดินเลาะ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 ดูหาดอกบอนให้มันหอมหอมเอามาผสม หมดแล้วนะไม่หลงแล้วนะ วันนี้ได้กี่ดอก มีคนถามยายพินจังเลยผสมต้นไหนดอกบอนดอกบอนจะผสมต้นไหนล่ะผสมต้นไหนก็ได้ต้นไหนก็ติด แต่ที่เขานิยมกันคือตอนมืดๆใหม่ๆอย่างเงี้ยสักทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะแย้มๆจ้ะ ไม่ต้องอะไรหรอก สมมติฐานอย่างคนน่ะคนผสมตอนไหนก็ยังติดเลย จริงนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ใช่ยายพินทะลึ่งนะ แล้วแต่เวลาโอ้โหแห้งหมดเลยบานไหม อันนี้ขนาดนี้ ขนาดนี้ได้ไหม ต้องแย้มแย้มนะขนาดนี้น่วมยังไปดูสิ วันนี้ได้มากี่ต้นวันนี้ได้หลวงปู่ใหญ่มาหนึ่งต้น นี่จ้ะนี่หลวงปู่ใหญ่เนี่ยผสมได้แล้ว แล้วอันเนี้ยได้แล้วเนี่ย นี่ได้สี่ต้นผสมสี่ต้นไปเดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ละ เพราะเพื่อนๆก็เคยเห็นแล้วเวลายายพินผสมอะไม่ต้องดูกันบ่อยหรอกเนาะ อันนี้หลวงปู่ใหญ่ ดูใหญ่หลวงปู่ใหญ่อะต้นใหญ่ๆนะพอมีดอกปุ๊บเขาจะยุบเลยเหลือต้นน้อยหนึ่ง ทำงานก่อน เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะผสมบอนก่อนจ้ะ